สวัสดีลุงจิมมี่นะครับและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะตอนนี้ลุงพลนะฮะ มาแล้วนะครับ ลุงมาแล้วมาแล้วนะฮะ หลังจากที่พาครอบครัวออกไปทานข้าวนะฮะ
ตั้งกล้อง
กล้องใครเอ่ย ชนเลยครับ
ชนเลยขากล้องใคร
เออ ขาตั้งกล้องใคร
ไม่รู้ว่าวันนี้ไม่ได้คลิป
มีใครมามั่ง
นี่ครับ
มีใครลงจากรถมั่งนะครับ <laughs> อืม
อะไร
มาแล้วครับนะฮะ
เอาละที่อา
โอ้โห
มาจากญี่ปุ่นเลย
มาจากญี่ปุ่นนะฮะ
เอา
เบานุ
ไปไหนหมดแล้ว
อ้าว
ตรงว่าล่ะ
ย่านย่านจะถ่ายคลิป
อันนี้เจ้าของ tower นะครับเสื้อชมพูนะฮะ
ไป ตามมาจากไหน
คุณตาชาญด้วยนะครับ อ่า
โอ้ยย่าก็มา
ย่าพานะครับ
ย่านั่งรถตู้มาเลย
อือหือ
ย่าไปไหนมาเนาะ
อ่าปูฟอง
กินข้าว
ครอบครัวนะครับ อืม
นั่งอยู่ไหน
ก็มา
นั่งเรียนอยู่
นี่ครับอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ปานุ เย็น
ไปยังไป
โอ้อาจารย์ น้ำมนต์มา
อืมอ้าวหนุ่มหล่อลงมาแล้วน้องน้ำมนต์นะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
รอ
สวัสดีครับนะฮะโอ้โห น้องน้ำมนต์มา
พาเลาะ
สาวนุนะฮะกลับไปส่งน้องนะครับ ก็บรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับช่วงเอ้ยไม่ใช่เที่ยงบ่ายแล้วนะฮะ บ่ายสองครึ่งนะครับ เอฟ ซี ร้อนอบอ้าวมาก ป้าแตนสวัสดีครับ ร้อนมากเลยป้าเข้าร่มครับ จะพากันบินแดดนะฮะ โอ้ พากัน ร้อนมากวันนี้ สุดยอดพลังความร้อนนะวันนี้ ดูบรรยากาศนะครับ
ไปมักเก่งหลาน
อืม
พาเดินก็กินอะไรครับ
ครับก็บรรยากาศนะช่วงเที่ยงนะครับ ก็พากันเข้าร่มนะฮะมันร้อนนะครับ เอฟ ซี ร้อนอบอ้าวนะฮะ อือหือ มีอาหารมาให้ปลาด้วย ว้าว นี่นะครับแอดมิยุกินะครับ ให้อาหารปลานะครับ เอฟ ซี ฝั่งด้านหลังครับนะ ตาชาญนะครับ
ไถไม่เป็นนะ
ว้าย
ไถ
ระวังเด้อพี่สอน
เป็นอยู่นะทุกคนหมายถึง
เตะนะฮะเตะ
ผมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตกน้ำไปทั้งกล้องเลยยุ่งเลย
ใช่ใช่เกือบไปแล้วนะฮะ บรรยากาศในช่วงบ่ายนะครับ เอฟ ซี
ที่ใกล้บ้านพักหนูอ่ะเขาขายพันปลา มีปลาสวายด้วยนะ
ปลาปล่อยแล้ว
ปลาสวายอ่ะตัวละสี่บาทเท่านี้แหละ
ตอนนี้โก้เลยป่ะแม่
อืม
อืม
แล้วสวายมันไม่กินปลาเล็กปลาน้อยพวกนี้นะ
ว่าจะซื้อปลาแล้วมาปล่อย
ไปดูไหม
อืม
หืม เซล ปลาแซลมอนเลยเหรอโอ้
ต้มกินกัน มันปล่อยได้ไหมล่ะ
มันไม่ตรง
ตาชาจะลงน้ำแล้ว ก็ปล่อยไม่ได้หรอก
ปล่อยลงเพ
ตาอย่าลงน้ำตาอย่าลงตา
ปล่อยลง
ตาตาอย่าอย่าอย่า ตัวเองก็
เพราะว่าเขาเขาขายพันปลา
ตาอย่าตาอย่าอย่า
แม่เดินไปดูเมื่อกี้โอ้ปลาเขาเยอะแยะเลยหอมเลย
เอาเครื่องมันจะลงอย่าอย่า
โอ้จะปล่อยปลาแซลมอนนะ เอฟ ซี
แต่ถ้าเรา ส่วนส่วนมากอ่ะจะเป็นปลาลูกคอกปลาลูกปลาช่อนอ่ะปลาช่อนเยอะถ้าปลาช่อนออกจากสระไม่ได้ปลาหนึ่งอย่างที่เราปล่อยไป เพราะว่าปลาช่อนมันก็จะ
ครับ
ตาตายังเขาใกล้แล้วตา
อืม นะ
มันหยังนะ
ไม่ยังแอชิดมาแล้วครับแอชิดมาแล้ว
ดูอะไรกันเนี่ย
คุณมิยุกิให้อาหารปลา
โอ้ให้อาหารปลา
แม่น ไปแล้ว
กระโดดลงน้
<laughs> เจ้ามาบ่ทันเข้าไปแล้ว เออ
ำคณะอะไรคณะไหนบ้างครับผม
ไปเถอะ
ไป
อืม
ไปเข้าไวเมดไป
เดี๋ยว ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ไหม
อยู่ที่จังหรือยังเนี่ย
ครับ พุ่งไปทำไมครับ
หาพักผ่อนจะเล่นได้นะอยู่ร่มอยู่อะไรได้นะครับ
ไปไหนเรือเรือหยอดครับ อันนี้หัวเรือได้
ป้าหนูเดี๋ยวคลิปนี้ไป
โอ้ยไม่เห็นหัวเรือเหรอเรา
พี่รู้สอนว่ามันเป็นอะไรดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
อืม ช็อตหรือเปล่าครับ
ไอ้ก้าวก้าว นี้มันหลุด
อ้าว
เข้าไปเถอะนะมันเด้อไปพวก
ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะแม่น้องมันต่อยเกิดปัญหาแล้วนะตอนนี้
กลับไปนะมันดังต๊อกแต๊ก
ไม่เป็นไรครับเรามีช่างครับช่างชิดครับ
ช่างรื้อช่างม้าง
ช่างเรือ รถเกิดปัญหา
ว้าย อยู่ลงน้ำบุแล้ว
ซื้อใหม่ <laughs> อ่ะ อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ